สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาอยู่กับช่อง NUMMO OK เช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทัวร์โรงเรียนที่เราแอบสร้างไว้นะคะทุกคน โอเค ทัวร์ไหนอะ <laughs> สร้างลืมไว้ไหน ทัวร์นี้เหรอ ต้องดูนะคะทุกคน ทึบ โอเค เราเอาบล็อกใส่ทิ้งก่อน โอเค เราจะไปทัวร์ตัวโรงเรียนก่อนนะคะทุกคนนี่ แล้วก็จะมีห้องแบบไม่ได้อยู่ในโรงเรียนด้วยอะ <laughs> โรงเรียนมันกากมากเลยทุกคน <laughs> กากไหมโรงเรียนกาก ชึบ โอเค ข้างล่างเลยจะเป็นแบบโรงอาหารนะคะทุกคน โต๊ะสี่โต๊ะพอ โต๊ะสี่โต๊ะพอนะคะทุกคน เพราะว่าโรงเรียนเราไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ เปิดไปดูเลย นี่ ห้องน้ำ นี่คือที่กดชักโครกนะคะทุกคน <laughs> ที่กดแบบไม่มีเสียง ชึบ เหมือนกัน อันนี้ห้องน้ำรวมนะคะทุกคน ต่อไปมาดูชั้น2 อันนี้ก็จะเป็นแบบที่กั้นไม่ให้ตกจากบันไดนะคะทุกคน ชึบ ปิดประตู ปิดอะไร ปิดประตูเลย ปิดรั้ว โอเค อันนี้จะเป็นโรงเรียนอนุบาลในตึกนะคะทุกคนนี่ อนุบาล1 ห้องก็จะประมาณนี้เนาะ ห้องประมาณนี้ ปิดประตูสิ อันนี้ก็จะเป็นอนุบาล2 ก็ห้อง ก็มันก็ห้องปกติแหละทุกคน แค่อนุบาล3 โต๊ะจะติดกันเพราะว่าห้องเล็กนะคะทุกคน ห้องมันเล็กจริงๆอะ ตอนสร้างก็แบบขยายพื้นที่ดีไหม แต่ไม่เอาอุตส่าห์สร้างมาแล้วขี้เกียจ โอเคทุกคน ต่อไปเราก็จะไปดูป.1 ป.1 อยู่ตรงไหน สร้างเองลืมเองเนาะ ตรงนี้ปะ อันนี้ป.2 อันนี้ป.2 ป.1 ตรงนี้นะคะทุกคนนี่ป.1 ก็คือจะแปลกๆหน่อยนะทุกคน <laughs> ใครสงสัยว่าแบบห้องมันใหญ่กว่าอนุบาลหรือเปล่า เพราะว่านี่คือบ้านเรา บ้านที่สร้างไว้ <laughs> บ้านเราที่สร้างไว้นะคะทุกคน โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคะ แม่เปิดปิดประตู เสียงดัง อันนี้จะเป็น อุ้ย ป2 โอเค ป2 จะเป็นโต๊ะไม้ แล้วก็มีบันได บันไดเขาเรียกว่าบันไดอะไรอะ <laughs> ไม่ได้เล่นนาน บันไดอะไรอะ บันไดลืม โอเค เราลืมชื่อบันได เราลืมชื่อบันไดนะคะทุกคนจบ
แก้วน้ำอยู่ไหน
โอเค ต่อไป อันนี้ 3/1 3/2 มาไหนเอ่ย 3/2 จะเป็น อันนี้นะ อันนี้มันคือบล็อกอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ ลาพีช ใช่ทุกคน ลาพีชอะ ชอบลืมชื่อบล็อกนะทุกคน ไม่ได้เล่นนานอะ ไม่ได้เล่นนานเกือบชั่วโมง <laughs> ไม่ได้เล่นนานเกือบชั่วโมง อันนี้ก็ 3/1 ก็จะเป็นบล็อกจาก The End นี่ กระดานก็จะใช้ร่วมกัน มีตรงไหนใช้กันให้หมด ใช้ร่วมกันอะ ใช้ร่วมกันอะ โอเคทุกคน อันสุดท้ายก็จะเป็น บ้านของเราเอง นี่ บ้านของเราเอง เรานอนกันดีกว่า ชึบ ของฟรี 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 ตื่นมาจะเป็นไง ชึบ ตื่นมาแล้วก็ จะไปอาบน้ำเลยค่ะ อาบน้ำตรงนี้แหละ จบ เราก็จะขุดไปแบบเรื่อยเปื่อยนะคะทุกคน ขุดไปแบบเรื่อยเปื่อย เรื่อยเปื่อย แล้วก็ประเด็นมีหญ้าได้ไงเนี่ย ทุบทิ้ง ทุบทิ้ง แตกต่างจากพวกทุบออก อุ้ย ฮัลโหล ใครมาบังประตูไว้เนี่ย เอ้ย ทุบ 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 ไม่เข้าพวก ไม่เข้าพวก สวัสดีน้องกระต่าย น้องกระต่ายทะเลทราย เนียนเลยนะเราเนี่ย สีเหมือนมากเลย เรามาสำรวจแถวๆนี้ดีกว่าทุกคน นี่ มุมมองเนี้ย สำหรับตัวเราเลยนะ มันใช้ง่ายมาก มุมมองเนี้ย มันแบบใช้ง่ายสุดอะ ตรงนี้จะได้ข่าวว่ามี monster นะ ขุดเลย มาขุดเลย ตรงนี้แหละมี monster ขุด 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 นี่ไง ลงไปเจอเหมืองใช่ไหม ใช่หรือเปล่า โอ้ นั่นไง สวัสดีนั่นเขียว creeper ระเบิดได้ไหม เราคิดจะทำลายเมือง โอเค ไฟแช็กอยู่ไหน ไฟแช็กไปไหน ไฟแช็กอยู่ไหน อย่าให้เจอนะ ไฟแช็ก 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 นี่ ไฟแช็กอยู่นี่นะคะทุกคน โอเค creeper ขอเล่นหน่อย ไง skeleton มาด้วย เอ้ย มีเอฟเฟกต์ด้วย มี sound effect <laughs> ตรงนี้มันมืดนะ สวัสดี creeper ระเบิดอีกหน่อยไม่เป็นไรมั้ง ชึบ เดี๋ยวมีเอฟเฟกต์ตอนระเบิดด้วย เป็นของตกนะคะทุกคน ออกจากเมืองดีกว่า รู้สึกว่าเบื่อแล้ว ออกจากเมืองตรงนี้ดูเหมือนว่า monster จะเยอะมากเลยนะทุกคน โอเค เรามีตรงนี้ไงทุกคน เราก็เลยส่องได้นะ เป็น map เรากลับบ้านดีกว่า ไม่ใช่บ้านสิ เรากลับโรงเรียนกันดีกว่า <laughs> เผาโรงเรียนได้ไหม อุ้ย โอเค ซ่อม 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 เปล่า เราไม่ได้ทำอะไรทุกคน เราไม่ได้ทำอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร หัวหมุน 260 องศา <laughs> นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง NUMMO OK ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ